วันนี้มาสวนสัตว์นะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู สัตว์ต่างๆ
何かいるかい？
มีไหม
ママだ。
สวัสดีค่ะ มาดูลิงอีกตัวหนึ่ง ลิงกำลังกินกล้วยอยู่ สวัสดีครับ เราดูลิงอีกตัวหนึ่งนะ ในสวนสัตว์กำลังกินกล้วยอยู่ <laughs> ลิงกินกล้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาสวนสัตว์ตอนนี้ลิงกำลังกินกล้วยอยู่ <laughs> สวัสดีครับ อร่อยไหม ยัมมี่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  ค่ะ ตอนนี้มาดู เสือลายนะคะ เสือลายก็คือเล็บปาด เล็บปาดภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเหี่ยว เหี่ยวนะคะ เล็บปาด ก็ได้รอบป๊าป๊าครับ ค่ะ เดี๋ยวเรามาห้องสมุดนะคะ ในโอมิจะ ซึ่งเปิดใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างๆ ว้าว นี่คือจักรยาน โยได อันนี้คือสถานที่สำหรับ คนพิการนะคะ อู้ โตโมดาชิยะ นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ บรรยากาศนะ ว้าว เป็นคุกกี้นะ คุกกี้ โยได โยได โยไดดูบุ๊กไหม บุ๊ก นี่คือหนังสือสมัยก่อนนะ ฮีโร่ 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 ค่ะวันนี้มาห้องสมุดนะคะของ สวนสัตว์ที่นี่นะคะเป็นเกี่ยวกับเป็นนิทานหมดเลยนะไม่มีหนังสือประเภทอื่นเลยนิทานสำหรับเด็กอย่างเดียวเลย ก็รู้สึกโอเคนะแล้วก็มีสถานที่ ที่นั่งนะดูบรรยากาศนะเป็นอันนี้เป็น Open Air นะอยู่ข้างนอก อากาศดีมากเลยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะมันติดกับสวนสัตว์ นี่บรรยากาศข้างนอกนะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศวิวในเมืองนะ ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะดูนะข้างหลังเป็นสีแดงนะ ใบไม้เปลี่ยนสี ถึงเวลากลับแล้วนะวันนี้เดินนิดหน่อย เนื่องจากว่าเหนื่อย